สวัสดีครับผมนะฮะสวัสดีลูกค้านะฮะสวัสดีท่านผู้ชมนะเพื่อนๆนะครับที่เข้ามารับชมวิดีโอคลิปนะครับตัวนี้เป็นงานซ่อมเนาะ stand มอ2นะครับ อันนี้ผมแกะไว้แล้วนะครับ stand มอ2ก็เพื่อนๆน่าจะนึกออกเนาะ นะฮะ ตัวนี้คือ อาการที่แจ้งมาก็คือว่า เปิดไม่ติดนะครับ เครื่องช็อต นี่นะฮะเครื่องช็อตเปิดไม่ติดนะครับ ของคุณพึ่งนะฮะ stand มอ2นะฮะโอเค ก็ หลังจากที่แกะมาหลังจากที่ผมเปิดมาปุ๊บโอเค ตัวนี้ลูกค้าน่าจะให้ช่างหรือแกะเองอันนี้เราไม่แน่ใจเนาะลูกค้าน่าจะซ่อมน่าจะแบบเหมือนลองเช็คมาบ้างแล้วนะครับก็ ตัวนี้แกะมาปุ๊บตรงนี้เสียนะครับเนี่ยมีรอยไหม้เห็นเลยนะครับผมคิดว่าน่าอาจจะเป็นจิ้งจก หรือไม่ก็แมลงหรืออะไรเงี้ยเข้าไปทำให้มันระเบิดนะฮะก็จะเป็นเจ้าตัวนี้นะครับ ตัวนี้ นะฮะโดนตรงนี้มุมเนี่ยครับระเบิดแต่อันนี้คือผมซ่อมเอานะผมใช้วิธีการซ่อมเอานะครับก็มีเปลี่ยนตัวไดโอด bridge เปลี่ยนฟิวส์เปลี่ยน PWM นะครับ3ตัวนะครับ ก็ใช้งานได้แล้วนะครับแต่ว่าไดโอด bridge เนี่ย อันนี้คือ ด้วยช่องตรงนี้มันเล็กนิดเดียวเองนะฮะแล้วมันแบบมันมีกาวแน่นมากเลยแล้วด้วยความที่อันเดิมมันตัวเล็ก นิดเดียวเองนะครับผมก็เลยใส่ตัวใหญ่ใส่เบอร์ที่มันใหญ่กว่าเดิมที่มันทนกระแสได้สูงกว่าเดิมนะฮะ อายุการใช้งานเขาก็จะแบบ คือดีเลยอะนะครับดีกว่าเดิมอะนะฮะก็เลยใส่ตัวใหญ่แต่ประเด็นคือมันเอาเข้าไม่ได้นะฮะเพราะกาวมันแบบแข็งมาก กาวเนี่ยถ้าผมจะเอาเข้าได้ผมจะต้องรื้อโครงอลูมิเนียมนี้ออก นะฮะ นี่ฮะแล้วก็เอาซ่อนไว้ด้านล่างเอาไว้โดดๆนี่เนาะแต่ว่าไม่น่ามีปัญหาอะไรเพราะว่าเราใช้เบอร์ที่มันใหญ่กว่าเดิมนะฮะเบอร์ที่ทนกระแสได้สูงกว่าเดิมมันก็จะเรื่องความร้อนความอะไรก็ไม่น่ามีผลละนะฮะเพราะว่ามันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันตัวนี้มันเบอร์ใหญ่กว่าเดิมแล้วมัน support กระแสได้มากกว่าเดิมนะฮะ เรื่องความร้อนก็จะลดลงไปไม่มีความร้อนเลยอะไรอย่างนี้นะครับ นะแต่จริงๆอันเดิมเขาก็ไม่ได้ถามว่าเขาอยู่ตรงริมแต่เขาก็ไม่ได้ยึดติดกับ sink ระบายความร้อนนะ ปกติแล้วถ้าเป็นพวก FET อะไรเงี้ยนะฮะเป็น MOSFET เขาก็จะมีแบบมีน็อตเนาะเนี่ยมีน็อตขันติดอยู่นะ ยึดติดกับ sink ระบายความร้อนแต่อันเนี้ยเขาไดโอด bridge ตัวนี้อันเดิมเขาก็ไม่ได้ใส่ไว้เนาะ นะฮะที่มันจริงๆมันก็อันเดิมมันก็ไม่ได้เสียเนาะแต่มันระเบิดเพราะว่ามันมีแมลง หรือตัวจิ้งจกอะไรอย่างงี้เนาะเข้าไปทำให้มันแบบไฟฟ้ามันลัดวงจรนะครับมันก็เลยระเบิดนะฮะเนี่ยมีรอยไหม้ดำเนี่ย นี้เราก็จะใส่อันนี้กลับ หลังจากที่เราซ่อมแล้วเนาะ ใส่อันเดิมกลับ ก็ใช้วิธีการซ่อมเอานะนี่มันพอซ่อมได้เพราะว่ามัน ก็จะได้เป็นของแท้เนาะแล้วก็ราคามันก็ย่อมเยาหน่อย อันนี้ผมจะเทกาวปิดไว้นะเพราะว่าหลังจากที่เราซ่อมแล้วเราก็ต้อง เทซิลิโคนปิดอันนี้ล้นหน่อย ซิลิโคนล้นหน่อยนะครับ ก็เดี๋ยวลองดู test กัน แต่ก่อนที่ผมจะเทกาวผม test ไปรอบนึงแล้วใช้ได้แล้วกลับมาใช้ได้แล้วแต่อันนี้คือ ก็ไหนๆก็ไหนๆก็ถ่ายวิดีโอคลิปเอาไว้ส่งงานให้ลูกค้าเลยแล้วก็เอามาแบ่งปันเพื่อนๆดูนะครับ แต่ตัวนี้โชคดีตรงที่ว่าพอ ตัว supply เนี่ยมันเสียเนาะ power supply เนี่ย มันไม่ได้ไฟมันไม่ได้แบบช็อตข้ามเข้ามาในระบบตัวเมนบอร์ดหลักเนาะก็เลยแบบคือจบแค่ตรงจุดนี้อันเดียวนะฮะ แล้วก็โชคดีที่ตัวนี้ ตัว power supply ตัวนี้มัน ไม่ได้เสียหายหนักมากนะครับก็คือ เปลี่ยนแค่ PWM แล้วก็ diode bridge แล้วก็ฟิวแค่นั้น3ตัวก็คือสามารถกลับมาใช้งานได้ปกติเลยนะครับ แต่เนี้ยผมจะเทกาวล็อกไว้นิดนึง เพื่อความปลอดภัยนะครับเนาะ ว่าในลำโพงเนี่ยเขาจะมีการสั่น สั่นอยู่ตลอดเวลานะครับสั่นแบบเพราะว่าเสียงเพลงอะเนาะมันก็จะมีคลื่นเนาะอย่างเช่นเสียงเบสเขาจะมีคลื่น มีความถี่ทำให้เกิดการสั่นตลอดเวลานะครับถ้าเราไม่เทกาวเนี่ยอุปกรณ์เขาจะหลุด บางตัวถึงขั้นแบบขาหักเลยนะครับ ถ้าเราไม่ใส่ถ้าเราไม่ล็อกไว้ถ้าไม่กาวล็อกไว้นี่จบ แค่นี้แบบนี้ นี่ก็เดี๋ยวแปะกลับเหมือนเดิม นี่เป็นฟองน้ำกันลมเนาะ ใช่ไหมน่าจะอยู่ตรงนี้ ใช่น่าจะอยู่ตรงนี้ แต่ว่ามันน่าจะร่วง ถ้าเราจะใส่นี้ จะได้ไหมได้ นี่นะ เขาจะอยู่ที่ฝาหลังเนาะ อันนี้ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ปึ๊บ ผมใส่น็อตก่อน โชคดีตัวนี้ไม่รุนแรงนะครับก็เหมือนเดิมนะครับเนาะก็ตัว เขาเรียกอะไรนะตัว หนู เอ้ยไม่ใช่หนูแมงสาบเอ้ยไม่ใช่แมงสาบไม่รู้ตัวอะไรเขาทำมาก่อนแล้วไง นะฮะ คือลูกค้าเขาน่าจะแกะมาแล้วหรือว่าให้ช่างหรือยังไงเราไม่รู้นะ ทำมาก่อนแล้วนะฮะก็เขาก็เอาตัวอันนั้นที่มันอยู่ในนี้ออกไปหมดแล้วนะครับ แต่เนี้ยเดี๋ยวผมจะใส่นี้ไปให้ด้วยนะครับเดี๋ยวผมไปหยิบอันนั้นก่อน จะต้องมีตัวครอบไปด้วย เดี๋ยวผมจะใส่ตัวครอบไปให้เขาด้วยดีกว่า เนาะเดี๋ยวตัวครอบเราใส่ทีหลังดีกว่าเราใส่ก่อนเทสก่อน อย่างนั้นเราก็ใส่น็อตยังใส่ไม่ครบนะเดี๋ยวผมจะต้องใส่ตัวครอบ นี่นะฮะ โอเคนะครับผมนะฮะแล้วก็เราประกอบกันนะครับ ก็จะใส่กับอุปกรณ์เหมือนเดิมนะครับเนาะ โอเค เดี๋ยวดูก่อนเช็คดูก่อนว่าขาดอะไรบ้างอ๋อเดี๋ยว ใส่นี้เขาสักหน่อยไหม สายมันแต่ผมยังไม่ได้แกะนะมันจะมีหนวดกุ้งมัดอยู่แล้วอะไรแล้วเนาะ เอามัดไว้สักหน่อย จะได้เหมือนเดิมนะฮะ ใส่กลับเข้าเหมือนเดิม รวบไว้นะ ประมาณนี้นะครับไม่แน่นมากนะครับรวบไว้พอตึงๆเหมือนแบบเก็บงานให้เรียบร้อย คือเดิมๆเขาก็มาอย่างนี้นะเขาก็ใส่หนวดกุ้ง โอเค แล้วก็ใส่ จบ เดี๋ยว เครื่องตัดหญ้า คือเสียงเครื่องตัดหญ้านะฮะ เบื้องต้นเนี่ยผมจะลองไว้ก่อน ลองเปิดดูก่อนเนาะนะฮะลองเปิดดูก่อนเดี๋ยวค่อยๆขันน็อตแน่นๆที โอเค ใช้ได้แล้วนะฮะ กลับมาใช้งานได้ปกติแล้วนะฮะ ก็คือตัวนี้ผมไม่รู้ว่าเป็นแมงสาบหรือเป็นจิ้งจกหรือเป็นอะไรนะเป็นหนูอะไรเราไม่แน่ใจแต่ผมมองว่าน่าจะอาจจะเป็นจิ้งจกเพราะมันตัวเจ้าตัวนี้มันร้าย มันจะมุดเข้าไปอะไรเงี้ยนะครับเนาะ แล้วก็ไปโดนนะฮะ แล้วตรงช่วงไดโอดบิดเนี่ยมันเป็นกำลังไฟสูงเนาะนะฮะมันอาจจะสูงถึง450โวลต์เลยนะฮะตรงนั้นเนี่ยซึ่งถ้ามีอะไรที่แบบมีความชื้นนิดนึงอะไรเงี้ยมันจะช็อตบุ้มเลย นะครับก็จะช็อตแบบบูบเลยแต่ทีเนี้ยก็ เป็นตัวนี้แล้วกันถามว่า ช่วยได้ไหมก็ประมาณหนึ่งนะครับเนาะเป็นตัวนี้นะ ป้องกันปัญหานี่ผมคือที่ผมจะใส่แถมไปให้ลูกค้าเลยเนาะเพราะว่าเรามองว่ามันจะ ผมจะได้ไม่ต้อง เผื่อบ้านเขาจิ้งจกเยอะไงผมจะได้ไม่ต้องเคลมให้เขาบ่อย <laughs> นะฮะก็จะเป็น ปิดกันนั้นไปนะครับ กัน เรียกอะไรนะ กันจิ้งจกกันอะไรไปกันหนูกันจิ้งจกไป จิ้งจกผมว่าไม่น่าจะเข้าได้เลยนะมันก็เพราะมันก็ต้องมีหัวมีขาสองข้างเนาะผมว่ารูขนาดนี้ไม่น่าเข้าได้แต่ถ้าเป็นพวกแมลงอะไรมดมันก็คงเข้าได้แหละนะครับแต่จิ้งจกหรือไม่ก็หนูผมว่าหมดสิทธิ์ละตรงนี้นะ แล้วก็ใส่ไปนะครับเพื่อความปลอดภัย นี่นะครอบไป เพราะไม่งั้นนะโอ้โห ถ้ายิ่งแบบอยู่ในแบบบางทีแบบเราอย่างตั้งไว้ในคาเฟ่อะไรเงี้ยตั้งไว้ในร้านกาแฟแบบตั้งไว้ยาวๆอะไรเงี้ยแล้วบางทีแบบไม่ได้เคลื่อนที่เลยอะไรเงี้ยก็ อาจจะมีเป็นไปได้นะ อาจจะมีผลนะ เป็นไปได้เลยแหละ นะฮะ ที่จะเสีย เพราะว่าที่มีหนูเข้าเพราะบางทีเราเหมือนเขาเรียกว่าอะไรเราแบบ เราวางไว้ตลอดอะเราไม่ได้แบบสนใจเลยอะไรเงี้ย คือเปิดอย่างเดียวอะไรเงี้ยนะฮะก็มีส่วน อันนี้ผมก็แถมไปให้นะเพราะว่าผมมองว่า มันจะช่วยยืดอายุการใช้งานไงเวลา ผมซ่อมไปผมก็สบายใจลูกค้าก็ happy ผมก็สบายใจนะครับเรียบร้อยนะครับผม สำหรับ stand MOTU นะตรงนี้ stand MOTU อันนี้ซ่อมมาแล้วนะลูกค้าน่าจะไม่รู้ซ่อมมาหรือเปล่าแต่มีการแกะแบบแกะเช็คแกะอะไรมาเรียบร้อยแล้วอาจจะทดซ่อมไม่ได้เพราะว่ามันค่อนข้างมันยากละนะฮะเพราะว่ามันเป็นในเรื่องของตัวระบบไฟและตรงนี้มันจะค่อนข้างอันตรายเพราะว่ามันเป็นไฟ220 โวลต์นะฮะ ผ่านฟิวส์ผ่านไดโอด bridge เป็น450 โวลต์ประมาณ450เนาะมันไม่แน่ไม่นอนเนาะนะฮะขึ้นอยู่กับ วงจรนะครับเนาะอยู่ที่คำสั่งของ PWM ว่าเขาเท่าไหร่อะไรอย่างนี้เนาะหรือว่าไฟ input ที่จ่ายเข้ามานะครับเนาะก็300กว่า400ประมาณนี้นะครับเนาะ ตรงนั้นมันก็มีโวลต์ค่อนข้างสูงนะครับเนาะค่อนข้างอันตรายนิดนึงนะฮะตรงนั้นถ้ามีปัญหาตรงนั้นเนี่ยผมอยากถ้าเป็นมือใหม่ ผมว่าหาช่างดีกว่านะฮะแต่ ถ้าเป็นช่าง ก็พอจะซ่อมได้นะครับเพราะตรงนั้นมันมีไฟค่อนข้างสูงนะฮะมันค่อนข้างอันตรายนิดนึงนะครับโอเค นั้นก็ เนี่ยตัวเนี้ยคือผมจะ present อันนี้ด้วยไง นะฮะก็ถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจเนาะตัวนี้เนี่ยผมมีขายนะลองเข้าไปดูในร้านที่ Shopee ผมนะกดที่ได้ใต้คลิปนะด้านล่างนะฮะก็จะเขียนว่าเนี่ยครับ Marshall Anti Rat นะครับ ก็จะกันหนูกันจิ้งจกกันอะไรที่มันตัวมันเข้ารูนี้ไม่ได้นะครับเนาะก็พอจะช่วยได้นะครับ โอเคนะครับผมนะฮะเดี๋ยวลองเปิดดู ตัวนี้มาด้วยอาการ เปิดไม่ติดชาร์จไม่มีชาร์จอยู่แล้วเนาะเพราะว่ามันไม่มีแบตเนาะเปิดไม่ติดนะครับใช้งานไม่ได้ ซ่อมมาแล้วไม่ซ่อมมาแล้วที่แกะตรวจเช็คอะไรมาแล้วแต่ไม่จบนะฮะก็ส่งมาช่างโต้งจัดให้นะครับ ลอง test ก่อน โอเค ตอนนี้เดี๋ยวรอก่อน <laughs> งานจะเข้าซะแล้วมั้ง ค้นหาบลูทูธไม่เจอ อ๋อมันเชื่อมอยู่นี่นะฮะโอ้ผมก็คือผมลองไปแล้วไงนี่นะฮะลบก่อน ก็ยิ่งตื่นก็ยิ่งนั่นอยู่ ก็ยิ่งแบบว่าลุ้นๆอยู่นะฮะกลัวมันจะไปโดนอย่างอื่นด้วย โอเคเรียบร้อยนะครับ เรียบร้อย โอเคนะครับผมเรียบร้อยก็ stand มอ2นะครับเนาะตัวนี้โดนหนูโดนไม่ใช่หนูเจอไม่รู้แมงอะไรไม่รู้ตัวอะไรไม่รู้ เนาะเข้าไปทำให้ตัว power supply นะครับระเบิดนะครับก็เป็นงานซ่อมไปนะครับ อันนี้เผื่อใครสงสัยเนาะไม่มีผลกับเสียงนะเนี่ยไม่มีผลอะไรเลยกับเสียงเลยนะฮะเพราะว่าลมมันออกได้โฟลว์อยู่แล้ว ไม่มีผลกับเสียง นะครับเนาะนะแต่มีผลกับหนูกับจิ้งจกนะฮะแต่ไม่มีผลกับเสียง แต่มีผลกับอายุการใช้งานกับความปลอดภัยนะครับเนาะก็คือยืดอายุการใช้งานแบบยาวๆนะครับเพราะว่าไม่โดนหนูไปเข้าไปกวนแล้วไม่โดนจิ้งจกเข้าไปแล้วก็ถือว่าปลอดภัยแล้วนะครับระดับนี้ โอเคนะครับผมขอบคุณมากนะครับขอบคุณท่าน ผู้ชมนะขอบคุณลูกค้านะครับที่ไว้วางใจให้บริการใช้บริการนะฮะช่างโต้งนะครับขอบคุณมากเลยนะครับสวัสดีครับ